มาส่งรถกับน้องปุ๋ยกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะคะ กับการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ ในรุ่น Everest Platinum นั่นเองค่ะ เป็นรถที่ให้ความแรงแล้วก็ Luxury สุดๆ ไปเลยนะคะ ในรุ่น Platinum นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ ตัว วี หก นะคะ เป็นตัวดีเซลเนาะ ให้แรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรกันเลย ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบปลอดภัยนะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือในระยะไกลได้นั่นเองนะคะ ไม่เพียงแค่เครื่องยนต์ที่แรงนะคะ ตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบต่างๆนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Memory Seat นะคะ ก็คือตัวจำตำแหน่งเนาะได้ถึง สาม ตำแหน่งเลย แล้วก็เบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าให้ความ Luxury สุดๆ ไปเลยนะคะ กับรุ่นนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เค ซี ด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าชุดแต่ง เอ เค ซี มีอะไรมาบ้างนะ เริ่มด้านหน้าเลย ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ในรุ่น Platinum เนาะจะเป็นตัวสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ให้ความ Luxury สุดๆเลย มีอักษรอะคริลิกฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ และชุดแต่ง เอ เค ซี นะคะ จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ นั่นก็คือตัวสเกิร์ตนะคะ ตัว เอ เค ซี เนาะก็จะคล้ายๆกับตัว Victor นิดนึงเนาะแต่ว่าของเขานะคะจะทำสีเป็นสีเทาหรือว่าสีกาไฟเทากาไฟนั่นเองนะคะ ตัดกับสีดำเงาของตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าออโต้ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ในรุ่นท็อปของเราเนาะตัวไฟหน้า Matrix นะคะ ก็คือเป็นการเปิดไฟสูงออโต้ปิดไฟสูงออโต้ให้นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ เพิ่มเป็นตัวคิ้วล้อตัว สี่ นิ้วสีดำเงานะคะ ในตัวคิ้วล้อนะ ลูกค้าก็สามารถออกแบบเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าสีดำเงาแบบนี้หรือเป็นสีดำด้านหรือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ลูกค้าสามารถ request มาได้เลยนะคะ น้องปุ๋ยจัดให้เลย และที่สำคัญค่ะหล่อๆของเขาจะเป็นตัวล้อแม็กเลย ตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ ปกติตัวล้อแม็กในตัวแพลตินัมของเรานะคะ จะเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลูกค้าอัพไม่ใช่อัพดิเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวยางออฟโรดนั่นเองนะคะ เป็นยางโตโยไทนะคะ ซีรีส์ยางเขาให้มาที่อ่าสองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะที่เปลี่ยนล้อแม็กความสูงก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะคะ เพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนหน้ายางให้เขาดูกว้างขึ้นหรือว่าสูงขึ้นนั่นเองตัวรถก็ยังคงความสูงเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวด้านข้างนะคะราวหลังคาก็จะเป็นตัวยกสูงแบบนี้นะคะ ในรุ่นอ่า Everest Platinum เนาะเป็นยกสูงแบบนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถใด ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งตัวเต็นท์นะคะ ไว้สำหรับเดินทางหรือว่าพักแรมหรือว่าเดินทางแบบไปเที่ยวบนคงบนเขาอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถติดตัว rack หลังคาเพิ่มได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวที่เขาเป็น rack ที่ขนจักรยานอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะในตัวรุ่นนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่า ตัวนี้นะให้ความหรูหรามากแค่ไหนเนาะในตัวท็อปแพลตินัมของเรา นี่เลยค่ะดีไซน์ของเขานะคะจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็เดินด้ายเป็นตัวสีครีมนะคะ มีอักษรเป็นที่เบาะนะคะ เป็นตัวแพลตินัมด้วยนะคะ ลายเบาะก็ให้ค่อนข้างที่สวยงามนะคะ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆเลยนะคะ มาพร้อมกับการปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะได้ แปด ทิศทางเลย ตัวเกียร์นะคะ จะเป็นตัวเกียร์ e-shifter เกียร์ไฟฟ้า จับคู่กับเกียร์ สิบ สปีดนะคะ เป็นเกียร์ e-shifter เกียร์ไฟฟ้าของเรา หน้าจอ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายด้วยนะคะ มีโหมดการขับขี่มาให้ถึง หก โหมดด้วยกันนะคะ เรียกได้ว่าให้แบบระบบการขับขี่มาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้นะคะมีเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ด้วยนะคะ คู่หน้าจะเป็นอุ่นร้อน ปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะคะ แล้วก็แถวสองนะคะ ปรับเบาะอุ่นได้อย่างเดียวเนาะ โอ้โห เรียกได้ว่า แค่ภายในก็ให้ค่อนข้างที่แบบหรูหรามากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวแพลตินัมของเราเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะคะ จะมีตัวอ่าเข้าสู่ระบบ Euro Five เนาะ ก็จะมีการเติมน้ำยา AdBlue นะคะ ในช่องเติมน้ำมันนะคะ ปลดล็อกรถนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันจะยังไม่เปิดนะคะ จนกว่าเราจะกดเข้าไปเนาะ ฝาถังน้ำมันถึงจะเปิดมา ในช่องนะคะก็จะแบ่งให้เลยค่ะ เป็นเติมน้ำมันดีเซลนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องน้ำยา AdBlue นั่นเองค่ะ ข้อควรระวังในการ ใช้น้ำยา AdBlue นะคะ ถ้าตัวกรณีน้ำยา AdBlue เราหมดเนาะ ก็คือเราเช็คได้ในหน้า Ford Pass ในแอปโทรศัพท์ของเรานะคะ สามารถนะคะขับรถเข้ามาเติมที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะคะ ในกรณีที่น้ำยา AdBlue หมดนะคะ มันแจ้งเตือนแล้วเนาะ อย่าเพิ่งดับรถนะคะ เพราะไม่ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าในกรณีน้ำยาหมดแล้วเราดับรถหรือว่าจอดรถสนิทนะหรือว่าดับรถเลย ตัวรถนะคะ จะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะ โอเค มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ จะเป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็น signature นะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษรแพลตินัมด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพียงรุ่นเดียวนะคะ ที่เป็นอักษรด้านหลังเป็นคำว่าแพลตินัมนะคะ ในรุ่นอื่นๆ จะเป็นตัวคำว่า Everest เนาะ แล้วก็ตัวไฟท้ายค่ะ จะเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ signature ของเราด้วยนะคะ ฝาท้ายตัวนี้ก็เป็นตัวฝาท้ายแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนั่นเอง มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ ตัวไฟฟ้าเบาะแถวสามก็พับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ มีให้เลือกซ้ายขวาเลยนะคะ ใช้งานง่ายๆ กดปุ่มซ้ายครั้งเดียวนะคะ ตัวอ่าเบาะก็จะพับขึ้นให้นะคะ หรือฝั่งขวาครั้งเดียวนะคะ ตัวเบาะก็จะพับขึ้นให้เหมือนกันนะคะ เราจะพับแค่ อ่าเบาะฝั่งเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะพับทั้งสองฝั่งให้แบบว่าเรียบหรือว่าราบทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามได้นั่นเองนะ สามารถแบบปูที่นอนนอนในรถได้เลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าก็แค่ปิดแค่ครั้งเดียวกดครั้งเดียวนะคะ ฝาท้ายก็จะปิดลงมาให้เลย ตัว เอ เค ซี มีข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็มีตัวข้างหลังให้ด้วยนะ ตัว เอ เค ซี จะเป็นแบบนี้นะคะ ในตัว Victor เขาจะมีท่อคู่ใช่ไหมคะ แต่ตัว เอ เค ซี เนี่ยค่ะ จะเป็นยาวแบบนี้พร้อมกับตัวไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกเนาะ แล้วก็จะมีไฟสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังของเขานะคะ จะดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับตัว Victor นิดนึงเนาะ หรือว่าคล้ายตัว Victor นะ แต่ว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยเลย ไม่มีข้อคู่นะ เป็นสีดำเงาเนาะ ตัดกับตัวสีขาวมุกนั่นเองนะคะ ในตัว Everest นะคะ เขามีตัวช่องสำหรับลากพ่วงด้วยนะคะ นี่เลย ตัวช่องนี้นะคะ ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมตรงนี้ไม่ใช่แบบว่าดีไซน์ของตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับที่สามารถเปิดได้แล้วก็ใช้ลากพ่วงนั่นเองนะคะ จะมีตัวห่วงลากด้านในเนาะ สำหรับที่ลูกค้าแบบเผื่อรถเจอปัญหาหรือว่าประสบอุบัติเหตุหรือว่าต้องแบบว่าลากพ่วงลากเพื่อนเนาะ ก็สามารถใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Everest ตัวท็อปสุดของเรานะคะ ราคา สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าเป็นตัวสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับความหรูหรา มาพร้อมกับความ Luxury นะคะ ตอนนี้นะคะจับโปรโมชั่นค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่สิบแปด เดือนเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford Army สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะของ Ford เราตั้งแต่ลูกค้าที่อาจจองตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ แล้วก็รับรถถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ Ford นะคะ จัดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ จัดแคมเปญสุดพิเศษเลย ส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาทค่ะ ช่วยลูกค้าผ่อนอีก ยี่สิบเก้า เดือนนะคะ หรือนะคะลุ้นคะแนน All Member หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านคะแนนกันเลย โอ้โห เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้กับกลุ่มลูกค้าที่สนใจจะออกรถผ่อนรถฟอร์ดภายใน สามสิบเอ็ด สิงหานี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ จะมาแจ้งข่าวสารดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆ ให้กับพี่ๆนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ไม่พลาดโอกาสดีๆ หรือว่าข่าวสารดีๆจากทางฟอร์ดแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ